สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี
เวลาตื่นแต่เฮิงแล้ว ถ้าก็ตื่นนี่
พบพ้อกันอีกแล้วกับบ่าวขวัญ มื้อนี้ก็สิมาทำ น้ำยาขนมจ
สบายดีพี่น้อง
ี นทุกคนเอ้ยมื้อนี้บ่าวขวัญสิเป็นคนลงมือทำน้ำยาขนมจีนเองทุกคนเอ้ย ว่าสิแซ่บบ่หรือจังใดอันนี้สิให้น้องมวยเพิ่น เฮ็ดอัน ผักหอมเสริมก่อนเนาะ มีแต่ใบงามๆ
ผักเผานี่คือบ่ไปทามหยา
มะพร้าวบ่
กะทินะกล่องเท่าไหร่
ยังบ่ฮู้เลย
กะทินะกล่องละ10 กว่าพัน
ปาด
ไปซื้อมะพร้าวนั่น10,000สองหน่วยนี่20,000ดีกว่า กะทิมันบ่ได้คนใส่มะพร้าว
เฮาก็ซื้อ ขนมจีนมาอยู่10 กิโลทุกคนเอ้ย นี่เพราะว่า ขนมจีนเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าสิมื้อแลงนี่สิเฮ็ดผูกแขนยาย มีงานทุกคนเลย เอาล่ะทุกคนเฮาก็สิ อัน ไปหาน้ำยาขนมจีนมาเฮ็ดเลยนะทุกคนเนาะว่าสิเอาปลาบ่หรือว่าไก่ น้องมวยพร้อมตัวใดน้องมวยเจ้าไก่คือเอาปลา
ไปจับไก่มาเบิ่ง
โอ้ คือสิเป็นไก่แล้วนะทุกคน
ย่าน่ะบ่ได้ไปบอกเขาซะ ไปก็
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี
เมียผู้สมดี
ไม่ตั้งบ่ มาขูดมะพร้าวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่าวขวัญสิทำเมนู น้ำยาขนมจีน ใส่เนื้อไก่เนาะทุกคนมื้อนี้ยายก็ คั่วไก่บ่าวขวัญก็ ขูดมะพร้าว ส่วนน้องมวยเพิ่นก็พวกแกะผักเนาะทุกคนเนาะ มะพร้าวอันคือสิหอมวะ เป็นมะพร้าวเตี้ยบ่จ๊ะ
คันอย่าใส่น้ำลายเด้อมันจังมัน
บ่ใส่น้ำลายน้ำมื้อนี่เนาะ เมื่อก่อนเขาใส่น้ำลายแต่ว่า
เฮ็ดน้ำ หนามันนั่นบ่ต้องใส่น้ำลาย ใส่น้ำลายแล้วมันจางมันบ่มัน คันเอาน้ำหนามันน่ะ
อันนั้นก็บ่ได้มีได้น้องมวย
เอียง
น้ำปลา
ใส่บ่น้ำปลา
ใส่นะ แต่ก่อนใส่แต่น้ำปลาเอ้า
อ่ะสุกก็คือแบบอ่ะ ที่หายว่าคนเหลือ
พอแล้วบ่
กระลุ่มกระลุ่ม
สูตรที่เรา
มาพี่ ต้มสนิทเลยบ่ น้ำต้มไก่ก็ได้เห็นน้ำข้าวปุ้นบ่ให้โฮ
หัวน้ำต้มไก่มันก็
หาลวกไก่ก่อน
เผ็ด
เพราะว่าต้มไก่
ตัวไก่บ่ใส่ได้
เพราะน้ำต้มไก่
เจ็ดเลยบ่ แล้วแต่ มันก็เห็นน้อง
รอแล้วแหละ โอ้ยชมผมทุกคนพันนกกระจอก
ผ้าเอาแห้งบ่ควันก็ได้ตื่นมาแล้วก็สวยหน้าสวยตาแล้วก็ไปหาซื้อ พวก ขนมจีนทุกคนเลย ยังมันบ่ทัน เอาก็จะหมักหนึ่งไปก่อนนะทุกคนนะให้น้องว่าเพิ่นคั่วไก่
บ่ คงย่อยนั่นไง
นี่นะทุกคน
ล้นหมดว่ะ
น้องมวยเพิ่นอาจสิใส่
หัวมันก็ล้นมา
ลูกสิ้นพ่อมเพิ่นว่า ใส่พ่อให้แม่พี่น้องที่มาอั่นผู้แกน่ะติดใจเพิ่นว่า ติดใจในอั่น ฝีมือบ่าวขวัญ แม่นบ่น้องมวย
เดี๋ยวหดไปพี่น้องเมื่อก่อนใส่นมพวกหลาน
เปลี่ยนร้านสาวเพิ่นแทนทุกคน
อากระตุ้นมันไปจีนได้
พักแล้ว
ที่จีนไง
มือเป็นมันแตกหรือเปล่า
ผ้าบ่ควันก็ได้
ที่กายจะใส่ อะไรใจไก่เนี่ย ไม่มีใจพ่อ
ใหญ่
แล้วผม
ยังหมดแล้วอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ให้น้องมวยเพิ่นต้มไก่ไว้ถ้าเฮ็ดน้ำมัน ไก่ คันเห็ดปลาเนี่ยยายยันยายเพิ่นกินบ่ได้
โอ้ยคิดดื้อเหมือนทำ
แล้วก็ถ้าเบิ่งถ้าชมตอนต่อไปเนาะทุกคนเนาะว่าจะเป็นจังได หลังจากที่ต้มไก่มาทุกคนเลย ก็คือสิสุกแล้วเนาะ ทางด้านบ่าวขวัญก็สิมาตำมันนี่ทุกคน น้ำหนาของอัน
ของบ่าวขวัญเอง
<laughs>
เพราะว่าช่วงนี้บ่าวขวัญเพิ่นมีสีหน้า
น้ำหนาขนมจีนทุกคนเลย อันนี้ก็สิเป็น หัวกะทิ ที่บ่าวขวัญนั่น คั่นเองกับมือได้ทุกคนนะ
ก็เรียกว่าหัวเสือ
<laughs> อันนี้สิเป็น คั่นแล้วแล้ว
โอ้ เฮ้ยตีนมันแบบบ่งอ
ยันมือง่าย โทรศัพท์
ขอยมันบ่ทันได้เปื่อยเหรอ
ถ้าเป็นนั่นนะครับ ปิดหน่อยเบิ่งกล้องให้หน่อย
ตีนมันบ่ทันได้อันนี้ซะ ทันได้โฮดเฮ็ดอิหยังซะ
โอ้พอดีแหละโอเคละ อันนี้บ่าวขวัญสิตำน้ำหนาเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้โซซิมือทำขนมจีน เพราะว่ามื้อ ผูกแขนยายเพิ่นมื้อนี้
มันอะไรเฮ้ย อย่าไปอีกติไก่กัน มันว่าไก่กันเนาะ หอนๆเลยเนี่ย เอาบวงใช่ไหมบวง อันนี้ก็คือสิ คือไก่ที่เฮาสิเฮ็ดน้ำยาอะไรเนาะ น้ำยาไก่
ไก่ไก่
เออ
ว่าข้าวปุ้นเฮามา3อะไรก็10โล เอามา10โล น้องมวยเพิ่นว่า อยากได้อีกเพิ่นว่าแต่บอกว่าน่ายอมแล้วเพราะว่า <laughs> ไก่เบิด เพิ่นว่าอยากใส่น้ำข้าวปุ้นนะมันเข้มๆเพิ่นว่า อยากให้พี่ให้น้องกินแซ่บๆเนาะ
ใช่ มันจีบบ่ได้นะ โอ้ย
แล้วก็ทาเบิ่งขาส้มตอนบ่าวขวัญ เห็ดอันเจียวกับอันน้ำหนาเนาะทุกคนเนาะ
ถึงเวลาลงมือตำเนื้อไก่แล้วทุกคน
หลังจากที่ ไก่เฮาอันต้มมาแล้วเฮาก็มาสีกๆเป็นตอนทุกคนเลยอันนี้ก็เสร็จลงเป็นตอนเนาะอันนี้เฮาไปไก่เท่าสีกมา บ่าวขวัญก็สิมาทำการตำเลยทุกคนเลย ตำเข้าไปเลยเล็กๆหน่อยๆเฮาก็จับเข้าปากเขานำ มัน ก็สิบ่เป็นหยังดอก สังเกตสากน้องมวย
คือของเจ้าของผู้ตำ หมดเงี่ยวคนเงี่ยว เซไปทางซ้ายทางขวา ไก่ตัวหนึ่งเนาะตัวหนึ่งก็สิประมาณโลหนึ่งแหละคันสิฮอด <laughs> เพราะว่ามันกินข้าวบ่อิ่มว่าซั่นเจ้าของปล่อยไปเรื่อยๆ
บ้านโลหนึ่งนี่แหละเนาะ บ่ตำแหลกไปได้มื้อนี่เนาะน้องมวยเนาะ
แหลกโลด
ฮะ
แหลกโลดเพราะว่ามันมีอันเครื่องผสมหลายอยู่เด้
แม่นบ่
แม่นหากว่าแม่ดวงเดือนก็สิซื้อตีนไก่มาใส่ แล้วก็มีลูกซีนเด้อทุกคนแนะนำลูกซีนก่อนเด้อๆๆลูกซีนจนสิครึ่งกระทัง กระทังบักน้อยๆหนึ่ง ก็เรียกว่ากระทังใหญ่เนาะกระทังบักน้อยๆว่าซั่น ตามซี่แหลกๆมันน่ะมันจังขุ่น มันจังขุ่น ในกระโตงนี่ก็บ่แม่นในกระโตงในกระซ้ำนี่ก็คือหัวข่าอ่อนทุกคนเลยซอยลงบางๆเนาะสำหรับผู้ใดสิว่าอยากกัดนะทุกคน สำหรับน้องมวยเองนี่แหละเอาแต่เจาะซะ <laughs> มักกินทุกคนเลย แบบว่าเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นแล้วก็ต้องมีหัวข่าอ่อนซอยลงไปนำเนาะ เวลาสดข้าวปุ้นสิได้ถือหัวข่าอ่อนๆนำ
ทำนี่โอเคเลยน้องมวยเอ้ย
ละมุนในปากใส
เพื่อเฮาลงมันกับพอดีอัน
เอาอีก เส้นมันหอดบ่ได้ขาดแต่กันซะ
คือโอเคแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย วันนี้บ่าวขวัญก็สิได้มาขวดน้ำหนากันต่อเนาะทุกคนเนาะแหวนขวดน้ำหนาเฮาได้ขวดน้ำหนา <laughs> ขังลงไปทุกคน
มาเฮ็ดน้ำหนาก่อนคุมื้ออันนี้บ่ค่อยมีน้ำหนาปานใด <laughs> วันนี้เราเฮ็ดน้ำหนา
เรียบร้อยจ้ะ
เฮ้ยทางหลังเจ้า บ่แม่นเพิ่นอยากเข้ามาเพิ่มเหยื่อบ่จัก <laughs> เห็นเหยื่อบ่คน ป้าโธ่บ่ควรแบบว่าจวดจ้าน้ำมันเลยนะเพิ่นนี่ ใส่น้ำมันเยอะจังเลย อันนี้ก็สิเป็นเครื่องในไก่เนาะก็เอามาปิ้งไว้ทุกคนเลยแซ่บๆ
อันทำน้ำหนากันเลยนะทุกคนเนาะ
เออปลูกไว้ซะก่อนลูกอันปาดเลือดจังหน่อยก่อน
ระวังเด้อระวังเด้
คิดจัดมากเลยเนี่ย
อ ทำทอดอันขนมเอาซื่อๆ กินฟุ้งฟิ้ง เคลียร์ลงในที่ในจอ ป้าโธ่ กินมากก่อนเลย
โอ้ยกลิ่นฟุ้งฟิ้งมากเลยเนี่ย โอ้ยน้ำมัน
มันสิทันอยู่บ่วะ อันเครื่องหนึ่งเขาต้องเห็ดกินจน
จักโมงเลยฮอดแล้วบ่บ่ายโมง บ่ายสองเลย
ชอบ4 โมงก็จะเผ็ดให้จะเริ่มไปแต่4 โมงแล้ว มันไป6 โมงให้พอเบ้านะโอ้ย 10 โมงบ่แล้วได้
จี๊ดจ๊าดมาก ตอนนี้พอดีเรื่องเอาสนิทวะ หรือจะเอาอีกน้องมวย
แต่ ป้าเถอะกินนี่เขาสู่ท้องเลย
เดี๋ยวบอกเขาจะเอาถ่านใส่อีกทุกคน
ป้าควันหลอบข้าง
กี่หมอก็บ่ต้องให้เรือ เราจะสิมาใส่หัวกะทิกันเลยทุกคน จี๊ดจ๊าด ควัน ทุกคนก็สิเอาน้ำใส่แล้วทุกคนนะ เอาสำนีบ่น้องหมวย
ว้ายปุ้น10 โลเอาน้ำน้อยเดียวได้บ่
ขออนุญาต
เอาลงเลย
เราก็จะเอาไก่ลงเนาะก่อนจะลงกับ ซีมเบิ่ง เข้มข้นขนาด อะหยา
โยนโคกลงไปนำ คือบ่ขล่นให้มันไก่แตกก่อนเลย
ทีนี้ก็ เอากระดูกลงนะคะ
เศษไก่
เ
เศษใจเหลือๆเอาหัวมันเอาออกติ
ศษกระดูก หัวมันนี่ก็จะเป็นไผกินหรอกเนาะ
แม่น ที่จริงไก่คั่วแล้วต้มแล้วเลยทุกคนเลย
ต้มแล้วแหละทุกคนเอ้ยทางญาติมันมีผู้กิน
คนๆด้วยค่ะ
คนอะไรเนี่ย
ผู้ มีแต่เครื่องผสมน้ำแทบสิบ่มีเลย
สุดยอดไปเลย ผู้ใดกินต้องติดใจเท่านั้นทุกคนเอ้ย ผักอีหลี
ยกโปะอยู่ผู้เดียว
<laughs> ตัวเองเหตุต้องย่องตัวเองทุกคนหลังจากที่ผ่านไปประมาณ15 นาทีแล้วทุกคนเนาะเขาค้างไว้กะเขาก็จะมาทำการปรุงเลยนะทุกคน ต้องใส่ อายิโนโมโตะหรือว่า <laughs> ผงชูรส บ่าวขวัญก็อยากเป็นญี่ปุ่นคือกันนะทุกคนเลย นั่นบ่ญี่ปุ่น
อันนี้มาเตอ <laughs> พอแล้วเห็นว่าญี่ปุ่นกับพ่อผมก็แห่งล่วง ปวดโพมโหมการเนาะเจ้านี่ อันอื่นล่วงกับบ่เป็นหยังดอก ถ้าผมล่วงนี่บ่ไหว <laughs> น้ำข้าวปุ้นบ่ควันก็แบบว่า มีเหือสี่ห้าลำลอยอยู่เทิงๆนะน้ำเนาะทุกคน
ใส่
<laughs> อันนี้หาดำๆนะ
<laughs>
เหือบ่มีคนพาย
เดี๋ยวมันจะเป็นหวานได้ดิอันน่ะเกิน
อ๋อ
เราจะได้ใส่ลูกซีนกันเนาะทุกคนเนาะบานนี้
ลูกศิษย์ก็พอดีครึ่งกระถางใหญ่ <laughs> ลูกศิษย์ทั้งหนึ่ง <laughs> คนมึงดูมันนี่เฮ้ย
อ๋อโทษ ทั้งเข้มทั้งข้น
ลูกศิษย์อันนี้มันบ่พูดแต่ว่าเนาะลูกศิษย์อันนี้ ว่ามันเป็นลูกศิษย์หยัง
ลูกชิ้นเนื้อ
แม่นแต่ว่าลูกศิษย์หมูลูกศิษย์เอ็นไก่ลูกศิษย์ปลานี่สิพูดทุกคนเลยเพราะว่ามัน
น้องมวยน้องมวยขอเห็นผู้แล้ว
นิสัย
อันหนึ่งนี่นี่นี่
นิสัย
นี่นี่
นั่นนั่น เทียงนะบ่เทียงบ่เห็นก็บ่เห็น
แซ่บได้ทุกคนเลยมันสิซิมสิให้น้องเบิ่ง สังเกตที่หน้ามันนี่ คักอยู่
คือบ่เอาข้าวปุ้นมาซีม ขั้นตอนสุดท้ายบ่นี่
ตอนสุดท้ายคือว่าเสร็จไปเรียบร้อยเนาะบาดนี้จบ
จบ แล้วมีแต่รอให้ลูกชิ้นสุกเท่านั้น
ใบมะกรูดทุกคนเอ้ย
โรยหน้าลงไป
โรยหน้าไปซะเลย แล้วก็
เดี๋ยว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 
ปิดเลยนะเนี่ย
สังเกตเบิ่งน้ำข้าวปุ้นบ่ควรทุกคนเป็นตากินอยู่บ่ มีผู้ใดสิสั่งบ่ สิเฮ็ดขายว่าซั่น
เราทุกคนเนาะบ่าวขวัญกาสิเป็นมือพิเศษคือว่าผูกแขนของแม่ก็เลยเฮ็ด อย่างยิ่งใหญ่อลังการข้าวปุ้น10 กิโลน้องมวยจัดให้
10 โลทุกคน
แล้วก็ไก่อีก3ตัว
10 โลบ้านบ่ควรนี่ 1 นิ้วเนาะทุกคน
เอาแหละเฮาก็สิได้ ลาคลิปเป็นเพียงเท่านี้พ้อกันโอกาสหน้าทุกคนเอ้ย พ้อกันโอกาสหน้าเด้อสบายดีน้ำข้าวปุ้นแซ่บๆ